Anime Vanguards หลังจากไม่ได้เล่นมา สอง เดือนตอนนี้ก็จะมีอัปเดตใหม่อีกแล้วเป็นอัปเดตในส่วนของกัตเบอร์เซิร์กนะครับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยตอนนี้มันมี summer event อยู่นะครับผมก็ใช้เวลาฟาร์มไปพักใหญ่เลยนะครับเพื่อที่จะเก็บมา ห้าแสนแต้มมาสุ่มให้คุณผู้ชมได้ดูกันในคลิปนี้ ก่อนจะเริ่มคลิปก็อย่าลืมหยิบน้ำหยิบขนมแล้วไปรับชมกันเลยแค่ <laughs> Anime Vanguards ในรอบ สิบแปด ปีผมจำได้ว่า สอง เดือนที่แล้วล่าสุดเนี่ยคนเหมือนจะเลิกเล่นกันไปผมก็เลยแบบอ้าวเออก็ถึงเวลาต้อง move on แล้วล่ะ อยู่ดีครับเกมกลับมาระเบิดตุ้มตามอีกแล้ว ก็ขอโทษที่ห่างหายไปนานนะครับผมช่วงนี้มีนู่นมีนี่มีอะไรเตรียมเยอะแยะไปหมดนะฮะ แล้วก็ผมมีแต้ม summer มาให้เล่นถึง ห้าแสนแต้มนะครับผม ซึ่งก็ผมไม่ได้เล่นเยอะมากหรอกแต่ก็ใช้ได้อยู่แหละตอนกลับมาเล่นผมก็งงนะ เออตอนนี้ก็ยังงงๆอยู่ ยังตามไม่ค่อยทันอยู่นะครับผมฟาร์มแค่แต้ม summer อย่างเดียวเลยซึ่ง summer เนี่ยมันจะสามารถได้ตัวอะไรบ้างนี่อู้มี skin ไอเซนด้วยนะเนี่ย เรานะครับผมจะได้รุ้นถึงเอสคานอร์ซึ่งถ้าดูใน tier list แล้วในเอสคานอร์แกค่อนข้างที่จะโหดแต่ก็ต้องหา monarch ให้นะ คือเปิดมาดู tier list นะบอกตรงๆแต่ละตัวมึงเป็นใครกันบ้าง ไม่รู้เรื่องเลย แต่ไอ้เจ้าหญิงคางูยะเนี่ยผมรู้จักอยู่นะครับเราจะมีในส่วนของมังกี้คิงด้วยนะครับเป็นหงอคงนะครับผมก็น่าหาน่าทำอยู่ จริงๆผมชอบนารูโตะมากเลยนะตอนคางูยะมาเนี่ยผมโคตรอยากจะได้ แต่ตอนนั้นเหมือนมันไม่มีคนเล่นแล้วอะเกมนี้ผมก็เลยแบบโอ้ยเซ็งนิดนึงแล้วตอนนี้ครับเรามาหาเอสคานอร์กันดีกว่าเลยครับโอ้ไปไปไป ห้าแสนเจ็ดหมื่นแต้มนะครับ เห็นเขาบอกมันมีการันตีด้วยเหรอ Vanguard rarity การันตีอ๋อ หมื่นเก้า summon เดี๋ยวนะมันกดรอบเท่าไหร่เนี่ยร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบคูณหนึ่งเก้าเจ็ดสองศูนย์การันตีอีกสองล้านเก้าอ๋อมันการันตีสามล้านเลยแหละอ๋อ hell นะอืมอืมเออไปกดเข้าไปกดเข้าไปกดเข้าไป คือถ้ามันมาเนี่ยมันจะมี cutscene ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน อ้างอิงจากประสบการณ์ <laughs> พี่จ๋าพี่จ๋าออกให้หน่อยโอ้ยเมื่อกี้เหมือนได้เห็นสเปสกินสปีดวากอนด้วยนะครับผม ส่วนสปริงเนี่ยยังไม่ได้เล่นเลย <laughs> ซื้อ portal มาแล้ว แต่ไม่ได้เล่นเลยโอ้ยไม่ใช่พี่ตู้ Let's go let's go โอ้อารีอารีบาบาอาริงกันนิ่ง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  มันช่างเงียบเหงาซะเหลือเกิน มันช่างเงียบเหงาซะจริง ๆ ผมจำไม่ได้ว่าน้ำยารักกี้เนี่ยมันจะมีผลกับพวก Vanguard ไหม แต่กินไปก่อนแล้วกันหาน้ำยาไม่เจอช่างมันแล้วกัน โอ้ มันมีแต้มบอกข้างบนนี่หว่าเพิ่งเห็นเหลือสามแสนเก้าแล้วพี่จ๋า โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้โอ้เออ เดี๋ยวนะอย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมเอสคอนออยู่ไหนเอสคอนออยู่ไหนมันมี shiny hunter ด้วยเหรอเท่าไหร่วะอ๋อ ไม่มีหรอกครับตังค์อะมีแต่ใจอะชีวิตช่างน่าเศร้า แล้วก็ต้องขมเมาโอ้เหลือสองแสนเก้าแล้ว เราจะโชคดีบ้างไหมนะ โอกาสที่จะมาถึงก่อนการันตีแค่ห้าแสนแต้ม ไม่พอใจเหรอห้าแสนแต้มไม่พอใจเหรอครับ พี่ครับ พี่ครับ โอ้โอ้ผมได้กลิ่นแปลกๆ เดี๋ยวนะ โอ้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 เหลือสองแสนแล้วเราไปเซิร์ฟ วี ไอ พี ตัวเองดีกว่า เอาโอกาสอีกสักครั้งอีกสักคราในเซิร์ฟ วี ไอ พี ของเรา ผมเชื่อมั่นว่าเราจะดวงดีในเซิร์ฟ V ใช่ไหม แอบไปกดสปริงทีหนึ่ง กดทีเดียวแล้วมี cutscene มานี่ฮาเลยนะ วุบวุบงับเงียบงับงบงิบงบงิบอืมโอ้เหลือแสนห้าหมื่นนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีโอ้ my god แสนเดียวแล้วครับความหวังไม่เชิงริบหรี่เหลือเกิน โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ เสียงอะไรอ่ะ อ๋อ เสียง quest <laughs> ตกใจตกใจ <laughs> ไม่ได้เล่นนาน โอ้โห ต่อครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อ โอ้พี่จ๋า พี่จ๋าเอาหนักเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ไหวแล้วพี่จ๋า หมด หมดทุกอย่าง หมดทุกอย่าง หมดทุกแบบ ไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวดูดิ exclusive อะไรขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะ โอ้โหกระเป๋ากระเป๋าเต็ม กระเป๋าจะเต็มเอานะ โอ้ยไม่ได้มาเต็มไปหมดเลยอ่ะไม่ไม่ไม่ได้ส่วนแฟนการอ่ะแอบเซ็งแอบเสียใจนะครับแต่ตัว อุ้ยเวจิต้า น่าคิดถึงจังเลย อันนี้จะมีตู้ที่แบบเราสามารถเลือกตัวได้ด้วยนะครับเนี่ย โอ้ถือว่าเป็นระบบที่ดีมากอันนี้ใครวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยไหนดูซิว่าตอนนี้เขามีถึงด่านไหนกันแล้ว โอ้ด่านล่าสุดนี่ผมยังเล่นไม่จบเลย <laughs> ค้างคราสอยู่ยังค้างคราสอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวไปด่านกันหน่อยสักดีกว่านะครับผมมันเป็นด่าน Attack on Titan Let's go ไปครับ โอ้ยชีวิตปีอยู่ชีวิตปีอยู่ชีวิตเหมือนคนไม่เต็มเล่นเกมเลยนะ ไหนเอาซองจินูมาอาละวาดหน่อยสิเงี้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 ตัวบ้าอะไรไม่รู้โกงใช่ไหม <laughs> กี่ยุคกี่สมัยก็ยังโกงครับตอนนี้ผมว่าช่วงซองจินวูมา ผมว่าช่วงนั้นโคตรสนุกเลยนะฮะเออมันเป็นช่วงที่ผมเล่น Vanguard แล้วแบบโคตรมันมันระเบิดเดี๋ยวผมก็น่าจะต้องหาเป้าหมายของเรานะครับผมคือการหาเอสคานอแล้วก็คางูยะนะฮะก็ต้องหาไปเรื่อยๆเลยเนาะชิงชิงชิงถึง wave สิบห้าแล้วครับ ก็อัพซองจินวูให้สุดๆไปเลยแล้วก็กด nuke ทีเดียวชิงจับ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 อ่ะจะได้เลยเฮ้ อ้อยนะผมยังไม่ยังไม่งานนะผมจำได้ว่าล่าสุดนะฮะก่อนที่เราจะเลิกเล่นไปครั้งที่แล้วนะครับผมผมมีแผนที่จะทำ monarch ให้ไอเซนนะครับผมสุดท้ายไม่ได้ทำจะดีไหม น่าเสียดายจริงๆครับแต่ครั้งนี้ว่าจะทำแหละมั้งไม่รู้เหมือนกันนะฮะตัวมันก็ยังเล่นได้เล่นดีเล่นบ่อยเล่นอร่อยอยู่เหมือนกันนะไอเซนอะ วางซองจินอูไปครับแล้วก็รอเชงเชงเชงเดี๋ยวเราดัน story นี้เสร็จนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปลงเอ่อลงเลยนะสปริงแย่หน้ากูหายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องหาตัวครับผมที่ที่จะไปเล่นสปริงด้วยนะครับผมก็ตัวสปริงมันจะได้ boost เพิ่มอีกใช่ไหมเออผมมีสักตัวอย่างวะมาลินผมมีมาลินแล้วนี่จัดทิ้งไปลงสปริงก่อนผมจะสุ่มตัวนี้มาเก็บไว้เป็น buff ด้วยนะครับผมเห็นมันมี skin อยู่ในสปริงนะฮะก็เลยจะเอามาเมื่อกี้กูได้ปะวะกูได้อะไรอะดันไปได้ตัวข้างตู้ซะงั้นเดี๋ยวก่อนเพชรจะหมดอ้าวเฮ้ยได้ไหมเมื่อกี้เมื่อกี้ได้ตัวอะไรเฮ้ยได้แล้วน่ารักจังขอบคุณที่ยังเข้าใจกันละกันโอ้เรามี skin ไอเซนโคตรเยอะเลย <laughs> เดี๋ยวโกรธนะไหนไอเซนเราเป็นอีสานใช่ไหมอีสานเรามีโอ้โห skin อย่างแบมใส่ไปเลยฮิวแต่มองไม่เห็นอยู่ดีนะครับขาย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 อ่าอุ้ยมี skin กิลกาเมชผู้หญิงด้วยล่ะหาสปีดวากอนครับ มาใส่ skin ให้สปีดวากอนด้วยนะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยโคตรเยอะเยอะมากพี่จ๋าขายไปให้หมดเบติกโอ้โห โอ้เยอะจัด เยอะอย่างมากเฮ้ยเอาถ้าเลือกปุ๊บก็คือเลือกหมดนี่เลยเหรอ ไม่เอาไม่เลือกหมดดิ กดขายเองก็ได้วะ ก็เดี๋ยวในอนาคตนะครับให้หา skin มาใส่ให้พี่แกนะครับจะได้ boost เยอะๆนะสำหรับเจ้าหญิงตัวนี้ดิแกไหนๆแต้ม summer ก็เหลือแล้วจัดสักหน่อยแล้วกันเปิดเอสคานงเอสคานอจะออกอะไรเงี้ยมันตั้งมีตั้งห้าหมื่นแต้มมามันก็มีโอกาสจุบเพิ่มแหมใช่ไหมอืมอืมหายไปอย่างรวดเร็วครับโอ้โหเหลือสามหมื่นนะฮะตอนนี้ <laughs> มันจะโหดร้ายขนาดนั้นเชื่อเหรอไม่หรอกมั้งใช่ไหมใช่ไหมโอ้โหไม่ออกก็ไม่ออกอะไม่ออกก็ไม่ออกไปหาใหม่ก็ได้ตอนนี้ลงสปริงก่อนดีกว่านะครับผมซึ่งตอนนี้ผมปวดฉี่มากนะฮะตัวหนึ่งเอา monarch ไปเสริมเผื่อแล้วกันนะครับเนี่ยจัดทีมง่ายๆครับผมเล่นสบายๆผมเอาฟาร์มไปตัวเดียวเพราะผมขี้เกียจวางสปีดวากอนนะ <laughs> เว้ยแล้วมีกล่องโอ้โหกล่องจากชาติที่แล้วนะฮะได้พันโดรุไปครับเล่นด่าน Planet Namek ง่ายๆนะฮะมีโอกาสได้อะไรเนี่ย Shamrock let's go อ๋อมันมี secret ที่ได้จากด่านสปริงด้วยเหรอเนี่ยผมยังไม่เคยเล่นเลยสปริงอ่ะอันนี้ครั้งแรกเลยนะครับผมเบิ่งตรงผมปิดเอฟเฟกต์ไปแล้วนะเดี๋ยวฟาร์มสักพักหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะได้ไปสุ่มตู้สปริงกันได้นะจ๊ะ มาครับบอสด่านแรกนะฮะ portal แรกก็คืออ่า easy เลยจำแมวแต่แค่เราก็ต้องรอไปเรื่อยๆผมก็ต้องวนอยู่ในนี้จบครับผมง่ายจัดนะฮะเราได้แต้มมาสามเจ็ดห้านะครับซึ่งเราต้องเอ่อเอ่ออัปเกรด portal นะครับผมก็จะเลือกไปมั่วๆเลยกันนะอุ้ยเอาที่มันเป็นนาเมกละเออเนี่ยแหละไปครับ tier สองต่อเลย let's go อันสองครับก็ผ่านไปได้ด้วยดี ชิวๆนี่เจ๊เย้ต่อเลยต่อเลยตั้งไปสุ่ม แต่ต่อไปครับ tier สามก่อนจะไปเล่นเนี่ยผมหิวชะมัดกินข้าวกันแล้วกันเดี๋ยวมา หลังจากเราเฟอร์มาสักพักหนึ่งเลยครับผมตอนนี้เรามีอยู่สามหมื่นสี่ คือผมฟาร์มมานะครับแล้วผมก็หลับ <laughs> ผมก็เลยไปนอนพักส่วนผมก็เพิ่งตื่นมาใหม่เพื่อที่จะมาสุ่ม เอาจริงนะผมอยากได้ไอ้ตัวนี้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยอาร์คเนี่ยตัวมันมันมันใหญ่ อืม อืม โอ้มาแล้วมาแล้วเออผมสุ่มตัวนี้ไม่เก็บไว้นะครับผมอีกสองหมื่นสี่แต้มเดี๋ยวผมก็จะเก็บไว้ก่อนนะ มันมี weekly challenge อยู่ที่นา เล่นเลยดีกว่า คือเดี๋ยวเรานะครับผมก็ต้องเก็บ reroll ด้วยไงโอ้แต่ weekly ไม่น่ายากเท่าไหร่ครับผมให้อ่าซอจูแกนเดี่ยวไปเลยแล้วกันนะ โอ้โห Statue they are alive เดี๋ยวนะ <coughs> มันมีข้างๆด้วยเหรอเนี่ยอ๋อมันเป็น Legend Stage Act สามผมก็นึกว่ามันเป็นด่านสามปกติมันก็เลยไม่น่าจะมีข้างๆไอ้ข้างๆพวกนี้หรือเปล่าเรียบร้อยครับผมผ่านนะฮะสุดท้ายก็ต้องเล่นใหม่ <laughs> ก็มีโลจิต้าแบกก็รวมๆ reroll ตอนนี้นะครับผมมีอยู่ เก้าสิบห้า นะฮะยังไม่ได้ไปเล่น Boss Rush เลยนี่เดี๋ยวผมก็จะไปเล่น Boss Rush ต่อด้วยนะครับผมเก็บรายอาทิตย์นะฮะซึ่งอาทิตย์นี้เป็นตัวนี้นะครับผมซึ่งเออเออยังไม่เคยเล่นเลย <laughs> อู้อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรวะเนี่ยสัตว์ขี่เหรออาใจแอน what the fuck เรามี trade reroll นี้อีกสี่สิบนะครับผมโอ้สบายสบายนะฮะเราค่อยตามหา monarch กันต่อนะครับผมแต่ก่อนจะตามหา monarch เนี่ยต้องหา vanguard ก่อนในส่วนของคางูยะนะครับผมเจ้าหญิงคางูยะจากนารูโตะนั่นเองนะจ๊ะตอนนี้ต้องฟาร์มอย่างเดียวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอโทษที่ห่างหายไปนานด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามให้กับช่อง xWin และกดกระดิ่งด้วยนะครับกระดิ่งนี่สำคัญมากๆนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเลยไปละเจอกันครับบ๊ายบายมีความสุขมากๆครับผม